You บอกคนดูหน่อยว่า you ทำอะไรอยู่ที่โอซาก้า
ครับก็ตอนนี้ทำงานอยู่ในสถานที่ที่อาจารย์เคยทำงานครับ
ว้ายตายแล้วเรามีกองเชียร์ตรงนี้ด้วย อ่ะ say hi หน่อยสวัสดีค่ะ กิมิโนทั้งหมดนี่คือคนไทย มาจากหนองบัวลำพู นะ
ธรรมดากับของน้องแอมแบบเนี้ยก็จะเป็นศาลเจ้า ซึ่งของน้องแอมเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของชินโตอย่างเงี้ยครับงานแต่งงานเนี่ยก็คือจะมีลักษณะว่าคือจะมีมิโกะแล้วก็มีคล้ายๆกับพระชินโตที่เขามาช่วยประกอบพิธี
แล้วเมื่อไหร่กรุ๊ปจะจัดของกรุ๊ปอ่ะ
ก็เราหาอยู่ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เห็นจะต้องหาอะไรก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
Oh my god.
สาววันนี้เป็นไงมั่งรู้สึก
รู้สึกว่า เอ้ย มีผัวเป็นตัวเป็น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่PAVIN Channel นะครับวันนี้เนี่ยแปลกมากเลยผมมาเปิดในที่มืดๆตรงนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอัดคลิปตั้งแต่ตอนเช้าๆนะฮะเพราะว่ามางานแต่งงานเพื่อนคนไทยนะฮะน้องผู้หญิงคนหนึ่งน้องแอมนะฮะซึ่งแต่งงานกับหนุ่มญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เมื่อตอนสายๆเนี่ยตอนบ่ายสิเราได้ไปร่วมงานที่ศาลเจ้าฮอกไกโดแล้วนะฮะแล้วบอกตรงว่าผมลืมไปเปิดคลิปตรงนู้นที่มายืนตรงนี้จะเป็นงาน reception ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นจะเห็นการแต่งกายที่มันค่อนข้างจะ casual แล้วนะฮะก็เลยจะมาเปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะฮะเพื่อที่จะนำทุกคนเนี่ยไปชมงานแต่งงานของคนญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเอาจริงแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ก็ น่าสนุกมากแล้วก็มีเก็บภาพสวยๆมาเต็มเลยนะฮะมีเพื่อนมาเยอะแยะมากเลยมาจากโอซาก้านะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ไปแล้วไปโผล่ตรงศาลเจ้าแล้วกันนะฮะจะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมการแต่งงานของคนญี่ปุ่นที่นี่นะครับ โอเคครับ เรามาถึงงานแต่งงานแล้วนะฮะ มันมีสมาชิกมาเพิ่มนะฮะสองคนนี่ครับ เพลงนะคะกับวี แล้วก็สมาชิกเก่าของเราที่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ แล้วก็นี่แพท กับ
สวัสดีค่ะ
แพ ทกับคุณมัตสึโมโตะนะฮะสวัสดีครับ แพทเครื่องเพิ่งลงเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะวิ่งมาจาก สนามบินเลยค่ะ
คือแพทเนี่ยอยู่ที่โอซาก้านะฮะเมื่อเช้าออกมาจากโกเบ
ใช่ค่ะ
คือแพทเคยมางานแต่งงานแบบนี้ป่ะ
ไม่เคยเลยค่ะนี่ครั้งแรกเลย
เฮ้ยเหมือนกันเลยเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ต้องยอมรับว่าศาลเจ้าเนี้ยอยู่ใน park ที่ สวย แล้วก็ร่มรื่นมากเดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่าเจ้าสาวจะสวยแค่ไหน
ใช่ ใช่เราตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ใช่ แล้วก็คืนนี้เนี่ยเราจะไปปาร์ตี้กัน
ใช่ค่ะมี after
ชุดมีชุดเด็ดๆนะ
ไม่หนูไม่มีแต่เดี๋ยวหนูรอดูอาจารย์เลยค่ะ
ได้ไงเดี๋ยวเราเก็บภาพต่อ
ได้เลยค่ะ
นะครับ เอามาคุยกันต่ออ่ะวี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวีนี่เราก็เจอกันสักพักละ
สวัสดีครับ ใช่
วีทำงานอยู่ที่โอซาก้า
ใช่โอซาก้า
วีมาทำงานอยู่ที่นี่นานยัง
5 ปีได้แล้วครับ
โอเคเคยมางานแต่งงาน
ไม่เคยเลยครับงานแต่งงานที่เป็นงานของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าปกติงานญี่ปุ่นนะครับจะเข้ายากมากถ้าแบบว่าไม่สนิทกันไม่อะไรอย่างเงี้ยจะเข้าไม่ได้
นี่จริงๆนะเราก็ไม่เคยมานะก็เมื่อวานเราคุยกันในไลน์เนาะ
อืม อืม
ก็เลยได้วีนี่แหละไปสืบมาว่าต้องแต่งตัวอะไรยังไงฉันเกือบจะเพิ่มผ้าละเกือบจะใส่เสื้อฮาวายมาอะไรแบบเนี้ย
โอ้ ใช่ญี่ปุ่นจะค่อนข้างธรรมเนียมเยอะมาก
วีมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย
มาวันนี้ครับเพิ่งถึงเมื่อเช้าเลย
ยูบอกคนดูหน่อยว่ายูทำอะไรอยู่ที่โอซาก้า
ครับก็ตอนนี้ทำงานอยู่ในสถานที่ที่อาจารย์เคยทำงานครับ
ว้ายตายแล้วสถานกงสุลเหรอ
<laughs> สถานกงสุลใช่ครับ
งั้นเธอต้องเอาความลับมาบอกฉันนะ
โอ้
เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกับวีใหม่
ได้ครับ
เดี๋ยวกำลังจะเข้าห้องนั่นละ
กำลังจะเข้าห้องแล้ว
นะครับ
ได้ครับ
สมาชิกคนล่าสุดน้องเพล
สวัสดีค่ะ
ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
เพลง วัดท่ามาอยู่สก้านานยังเนี่ย
หนูปีนี้เป็นปีที่5ค่ะ
เดี๋ยวก่อนมีสามีญี่ปุ่น
ใช่
มีลูกป่ะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ผ่านการแต่งงานแบบนี้หรือเปล่า
ยังไม่ผ่านเพราะว่าหนูตัดสินใจแต่งตอนปี 2020 โควิดเป๊ะทำอะไรไม่ได้
โควิด นึกว่าหนีตามมาเลย
<laughs> ก็เลยเป็นคนแต่งงานที่ยังไม่เคยแต่งงานค่ะ
แล้วจะมีไหม
ก็คิดว่าจะจัดพิธีคิดอยู่ว่าอาจจะปีหน้าหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเอาที่
นี่เธอไม่ต้องมาจัดที่ฮอกไกโดแล้วนะ please
ทุกคนอยู่แถวคันไซแต่กว่าจะมาที่นี่ได้
จริงจริงนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนี่เมื่อตอนเราไปนั่งปิกนิกที่
ใช่ใช่ค่ะ
เกียวโต แล้วอยู่มากี่วันเนี่ย
อุ้ยหนูเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยค่ะ หนูอยู่ถึงวันจันทร์หน้า
เราเดินตามไปเราเดินไปตอยาเจ้าสาว
<laughs> หาเจ้าสาว
ยิ้มนิดนึงฮัลโหลนี่คือเจ้าสาวแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันโอเคเอางั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคืนนี้ปาร์ตี้
ได้ค่ะ
ตายละนี่เหมือนรูปครอบครัวเลยเธอ พ่อแม่ลูกแล้วก็ราชินี เอาล่ะทุกคนเรางานจบแล้วมันก็ยังไม่จบสักทีเดียวอ่ะจริงๆแล้วเรามีกองเชียร์มากกว่านี้นะขอบิดกล้องนิดนึงเรามีกองเชียร์ตรงนี้ด้วย อ่ะ say hi เลยสวัสดีค่ะ กิมิโนทั้งหมดนี่คือคนไทย มาจากหนองบัวลำพู นะคะคือเรามางานแต่งงานอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจแต่เพียงแต่ว่าไอ้งานแต่งงานเหล่านี้มันมีกิจกรรมยังไงมันมีความสำคัญยังไงเอาล่ะขอโยนไปให้น้องกุ๊บนะเพราะน้องกุ๊บเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญ
เออ <laughs>
เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเอง
ก็คืองานแต่งงานของน้องแอมเนี่ยนะครับเขาจัดที่ศาลเจ้าคือปกติเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมี2แบบคือเป็นฝั่งศาสนาคริสต์จัดในโบสถ์ธรรมดากับของน้องแอมแบบเนี้ยก็จะเป็นศาลเจ้าซึ่งของน้องแอมเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของชินโตอย่างเงี้ยครับงานแต่งงานเนี่ยก็คือจะมีลักษณะว่าคือจะมีมิโกะแล้วก็มีคล้ายๆกับพระชินโตที่เขามาช่วยประกอบพิธีแล้วก็คือก็จะมีมิโกะเนี่ยคอยสั่นกระดิ่งเพื่อจริงๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยการแต่งงานของในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นการที่จะบอกพระเจ้าว่าคามิสมะว่าโอเค สองคนนี้ได้ผูกกันแล้วเพราะว่าความสำคัญของชินโตนี่คือเป็นโกเองก็คือเป็นเองมุสบิก็คือการผูกสายสัมพันธ์ระหว่างสองคนใช่ครับ
โอเคสองคนคนที่เป็นสามีภรรยาอันนี้เราสรุปได้ไหมกุ๊กว่าอันนี้ก็คือเป็นพุทธชินโต
ครับใช่ ใช่ครับก็เป็นชินโตเพราะเป็นจินจะก็คือถ้าเป็นของโอเทระเนี่ยก็ผมไม่รู้อีกแบบไหนนะอาจารย์แต่ว่า ของนี่ก็คือจัดเป็นชินโตครับ
บอกตรงนั้นเราบอกว่าความรู้เราศูนย์มากเลยแต่มาวันนี้ก็อาจจะได้อะไรกลับไปบ้าง
รู้สึกชื่นมื่นมากกับบรรยากาศแต่เป็นบรรยากาศที่แบบ จะเรียกว่าไงอ่ะเรียบง่ายแต่รู้ว่าทุกอย่างอ่ะมีความหมายแน่นอน
แล้วก็ไม่เพราะเราพูดเองเมื่อกี้แอบเมาส์เนาะแพทว่าดีนะที่พิธีกรรมมันสั้น
อ่าใช่เขากับกระชับ
มันมีลุกนั่งลุกนั่งจริงๆเหมือนของแคทอลิกนะเพราะนี่ก็คืองานแต่งงานแคทอลิกก็มันประมาณชั่วโมงนึงอะแต่ว่าในระหว่างนั้นก็มีลุกนั่งลุกนั่งกำลังคิดในใจว่าถ้าลุกนั่งมากกว่านี้ฉันคงเป็นลมอะกุ๊บ เมื่อวานกุ๊บก็เป็นลมนะ คือถ้าเกิดอีกนิดนึงนะฉันคงเป็นลมเหมือนกุ๊บเลยอะหน้ามืดเลยแบบ dizzy มากเลยก็ค่อนข้าง simple อะนะไม่เยอะอะ
ใช่
สิ่งที่เยอะที่สุดนะคือที่คลุมหัวเจ้าสาว ฉันว่าอันนั้นเยอะมากเยอะเกินกว่าความจำเป็นแต่ฉันเข้าใจเพราะมันฮอกไกโดไงเธอ
อ่า
มันหนาวหัวไง
แต่ที่ไหนก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โอเคก็เอาล่ะขอบคุณน้องกุ๊บมากนะฮะที่ไปค้นข้อมูลมาเมื่อ5 นาทีที่แล้วเดี๋ยวเราจะไม่จบตรงนี้นะงานแต่งงานเราจะมีต่อคืนนี้เราจะไปงานปาร์ตี้กันจะมีการประกวดชุดน้องจ๋าเนี่ยจัดเต็ม
อืม
ชุด
เดี๋ยวดูชุด
เมื่อกี้บอกแล้ว
ไม่รู้ใคร
อาจารย์
ชุดไทยบรมพิมาน จัดเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไปโผล่กันที่งานคืนนี้นะฮะตามมา
รอดูชุดอาจารย์กันค่ะ
มารอดูมารอดู โอเค เรามีสมาชิกคนล่าสุด <laughs> น้องเมย์
สวัสดีค่ะ
ปูนปูนมาแล้วปูนเข้ามาฮัลโหลน้องปูนนะฮะโอเคชาวโอซาก้า
ชาวโอซาก้าค่ะ
อ่ะเมย์จริงเมย์เป็นแก๊งเราที่โอซาก้า
ใช่แล้ว
แต่ว่าเมย์เนี่ยมา late เพราะว่าเมย์รอตั๋วถูกที่สุด พอเมย์รอตั๋วถูกที่สุดปุ๊บเนี่ยก็เลยพลาดงานที่ศาลแต่ไม่เป็นไรค่ะ เมย์นั่งพีชมาเที่ยวละ
ค่ะ
350 เยน
โอ้350 เยนเองเหรอ
กระเป๋าไม่นับ ไม่เมย์ก็ติดธุระ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคเมย์เคยมาฮอกไกโดแล้วใช่ไหม
เมย์เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเอง
เออ ครั้งหนึ่งแล้วก็เที่ยวเยอะมา
เที่ยวเยอะมากค่ะมาซัปโปโรน่าจะแค่คืนเดียว2 วันแล้วก็
I see
ออกไปเลยคือเช่ารถขับกันออก ไป
I see เอาจริงนะเมย์ก็พลาดไปนิดนึงอ่ะเพราะว่างานที่ศาลเจ้ามัน
อ่า
อลังการมาก
อุ๊ย
มันมี
เสียดายเหมือนกัน
แต่พวกผู้มีอิทธิพลมา ผู้ <laughs> อิทธิพลจากเมืองไทยว้ายฝนตกอ่ะ
เสียดายเหมือนกัน อุ๊ยจริงด้วย
แต่ไม่เป็นไรคืนนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตัวงานปาร์ตี้
ค่ะ
และจริงๆเนี่ยมันมีนี่ชุดจริงชุดไฮโซนะแต่ว่า
ดูสิคะ
จะปกปิดไว้ก่อนเพราะว่าจะไปเปิดที่งาน
ใช่ใช่ข้างนอกหนาวค่ะ
นะฮะ ได้ก็เอางี้ไม่เป็นไรแค่อยากจะแนะนำเมย์เราจะคุยกับเมย์อีกทีหนึ่งในงาน reception เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อ่ะ ได้เลย
เอาล่ะ จริงเดี๋ยวก่อนนะนั่งกันหลายคนนะเดี๋ยวก่อนขอแพรก่อนนะกรุ๊ปนะจริงๆแก๊งเราหลายคนแต่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเจ้าภาพจับให้ฉันนั่งกับเธอ
โอเคครับ <laughs> ความโชคดีโชคร้ายก็ไม่ทราบ
แสดงว่าเขารู้ว่าฉันกับเธอเป็นเนื้อคู่กันใช่ไหมเอางี้เอาคุยเรื่องซีเรียสความประทับใจวันนี้ของกรุ๊ปคืออะไรมางานแต่งงานญี่ปุ่น
ความประทับใจวันนี้ครับจริงๆอ่ะไม่เคยไปร่วมที่เป็นภาษาชินโตอย่างนี้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือเคยไปงานแต่งครั้งหนึ่งของคนญี่ปุ่นแต่ว่าเขาจัดในโบสถ์ก็รู้สึกว่าก็สวยงามแล้วก็รู้สึกมัน simple มันเรียบง่ายดีอะครับก็รู้สึกว่าในแล้วศาลเจ้าไปฮอกไกโดจริงคืนนี้ก็สวย
แล้วเมื่อไหร่กรุ๊ปจะจัดของกรุ๊ปอ่ะ
ก็รอหาอยู่ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่เห็นจะต้องหาอะไรก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
<laughs>
เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาคุยเดี๋ยวกลับมาคุยกับกรุ๊ปตอนที่มันเมาก่อน
โอเค ครับ
นะตอนนี้มันยังคุยรู้เรื่องอ้าวจ๋า
<laughs> โอเค
เธอดูชุดของจ๋าก่อน หรือไง
เดี๋ยวพ่อแม่ว่าขอให้พ่อแม่ไม่ดูนะคะ
แล้วก็เดินทางไปกับน้องจ๋าแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจ๋าจะพาไปเที่ยว
เช้าน่าจะไปสวนสัตว์ค่ะไปสวนสัตว์ เพราะอยากไปดูเพนกวินไง
เธอดูการเมืองไทยเธอก็ดูพอแล้ว
อุ๊ย
แล้วก็ไปไหนอีก
ก็เดี๋ยวจะมีไปพักประมาณ3ที่ค่ะที่มีพวกทุ่งลาเวนเดอร์แต่เหมือนตอนเนี้ยฤดูนี้น่าจะไม่ใช่ลาเวนเดอร์
โอเค
ต้องเช็คอีกรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเก็บภาพสวยๆมาฝากโอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องคนอื่น โอเคนี่เราขยับโต๊ะมาอีกแล้วสองสาวเมื่อกี้เราคุยข้างล่างไปแล้วนะฮะก็เมย์อีกทีนึงปุ่นอีกทีนึงเมย์เคยมางานแต่งงานญี่ปุ่นปะเนี่ย
เมย์มาแต่งงานแต่งงานญี่ปุ่นครั้งแรกเลย
แล้วก็พลาดไปแล้วด้วย
พลาดงานเช้า
<laughs> แล้วก็แผนของการอยู่ฮอกไกโดครั้งนี้มีอะไรบ้าง
แผนคือยังไม่มีแผนค่ะ
หรอ
จริงๆหนูไม่มีแผนเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่บอกว่านางก็นั่งเครื่องบินถูกมาก ใช่ไหม <laughs> ขากลับฉันกลัวเธอกลับรถบัสน่ะ
ไม่ หนูจองตั๋วไว้แล้วค่ะ
เมย์ทำอะไรอยู่ที่โอซาก้า
เมย์ทำเป็นพนักงานบริษัทค่ะ แต่ว่า
โอเค
บริษัทเป็นแบบบริษัทตุ๊กตา
โอเคโอเคโอเค แล้วก็คือรู้จักกับเมย์มาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะเราอาจจะไม่เจอกันบ่อยแต่ก็เจอกันบ้าง
ปีละครั้ง
เออปีละครั้งเออจริง
แต่ว่าเราก็ได้ไปเที่ยว
ไม่นี่ตลกมากเดี๋ยวพูดปีละครั้งฉันขนลุก เพราะว่าฉันเจอญาติผู้ใหญ่ของแอม
ค่ะ
เขาคุยกับเขาชวนคุยว่าอุ้ยโอ้รู้จักน้องแอมใช่ไหมเรารู้จักค่ะ สนิทไหมสนิทค่ะก็เจอกันบ่อยใช่ไหมก็ปีละครั้งเขาก็ช็อกกันเหมือนกันว่าคำว่าสนิทคือปีละครั้ง บางครั้ง 2 ปีครั้งด้วย
แต่ว่ามันก็สนิทกันเนาะเพราะว่า
ก็ in a way เพราะเราก็คุยกันในกลุ่มเรื่อยๆนะแสดงว่าเมย์ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้
ได้
ทำไมกลุ่มนี้มันพูดให้หมดยกเว้นฉันคนเดียว มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เป็นเพราะว่าเราใช้ทำงานเนี่ยค่ะ อาจารย์ไม่ได้ใช้ทำงานหรือเปล่า
ก็งั้นเนาะแต่หรือว่าอาจจะต้องมีแฟนคนญี่ปุ่น เราจะไปคุยกับคนที่มีแฟนคนญี่ปุ่น อีกแปะหนึ่งคนปุ่นเธอเป็นใครอ่ะ ฉันไม่รู้จักเธออะเดี๋ยวก่อนเธอมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ
คือจริงๆ ปุ่นรู้จักกับแพทกับเมย์มาประมาณ8-9 ปีได้
แล้วทำไมเวลาเราเจอที่โอซาก้าเธอไม่เคยโผล่มาเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ชวน
เขาไม่ชวนตายแล้ว
แต่ครั้งนี้เขาชวน
เจ้าสาวเขาชวน
เออ แล้วทำไมถึงพลาดตอนกลางวัน เพราะไม่มีงบเหมือนกัน ปุ่นทำมาอยู่ที่โอซาก้า
คือปุ่นเป็นพนักงานบริษัทค่ะ บริษัทปุ่นทำเกี่ยวกับการชุบพลาสติกอะค่ะ ก็คือเหมือนเอาพลาสติกไปชุบ แล้วก็เหมือนเอาชิ้นงานส่วนตรงนั้นนะคะไปประกอบเข้าที่รถยนต์อะไร
โอเค
ก็ส่งให้ตามอะไร
ปุ่นทำมานานยังเนี่ย
5 ปีที่ 6 แล้วค่ะ
งั้นพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
พูดได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าฉันจะไปเรียน ปีหน้าเนี่ยจะต้องเอา citizenship ให้ได้ โอเคนะฮะขอแนะนำน้องใหม่ของแก๊งนี้นะฮะ ก็คือจริงเมย์ไม่ใหม่หรอกเพราะเมย์ก็รู้จักกันมาแล้ว นี่คือน้องใหม่
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำสามกีบคนล่าสุดของโอซาก้า
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยตายแล้วรู้นี่รู้งานเลยอ่ะยังไม่แนะนำเลยสวัสดีแล้วโอเค เราได้คุยกับแพทแล้วก็คุณมัสสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ก็จะมาคุยต่ออีกนิดนึง
ได้
ว่าความประทับใจของวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ความประทับใจของวันนี้โอ้ไม่เต็มไปหมดเลยเพราะว่าแพทอะไม่เคยได้ไปร่วมงานแต่งงานแบบธรรมเนียมญี่ปุ่นนี่เป็นครั้งแรกเลยถือว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง
นี่เอาจริงนะของเราทุกคนเนี่ยเป็นครั้งแรกหมดเลยนะมันก็เป็นเรื่องแปลกที่เราแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งมาอยู่อ่ะ
ใช่
ใช่ไหมอย่างแพทกี่ปีละ
ปีที่5
อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยปีที่11เราก็ยังเราเพิ่งมา หรือเอาจริงเราไม่มีเพื่อนวะ
หรือว่าเหตุผลนั้นเลย
หรือว่าสุดแล้วเราไม่มีเพื่อนตั้งหากอะไม่ใช่เพราะอะไรหรอก แต่ก็รู้สึกประทับใจ
จริงเพื่อนก็เยอะนะคะ แต่เพื่อนไม่มีแฟน
เขาคิดไงเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานของแบบคนญี่ปุ่น
まあ日本の結婚式はだいぶアメリカ式が入ってきてちょっとやらない人も増えてきてるけど、まあその国のやっぱり traditional 伝統の式だから、できれば残していきたいなっていう自分も
เออ
っていうところはあるかな。
เอาพูดว่าตอนนี้มันมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเยอะ แล้วก็คนญี่ปุ่นสมัยเนี้ยจะคนรุ่นใหม่อ่ะจะชอบแต่งงานแบบพิธีของตะวันตกมากกว่า
ฝรั่ง เออ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ด้วยความที่พิธีญี่ปุ่นอ่ะมันลดลง เขาก็บอกว่าแต่ยังไงก็อยากให้พิธีญี่ปุ่นอ่ะมัน
ยังอยู่ เออ อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าเราเห็นที่จัดแต่งงานในญี่ปุ่นที่เป็นแบบฝรั่งค่อนข้างเยอะ
ใช่หนูว่าค่อนข้างเยอะ
อ่ะคำถามสุดท้ายสั้นๆทั้งคู่เลย แล้วเมื่อไหร่คู่นี้จะได้แต่ง
อาจารย์
เขาเป็นแฟนกัน
อาจารย์ ไม่เอากดดัน
กดดันเหรอนี่จะบอกให้นะทั้งโต๊ะเนี่ยไม่มีใครเอาแฟนมายกเว้นเธอ เพราะฉะนั้น
ไม่ได้หรอ
ขอประกาศเลยว่าคู่หน้าที่พวกเราจะมาร่วมงานแต่งงาน คือคู่ของน้องแพทจ้า
ถ้าไม่มีนี่
ตบมือตบมือนะโอเค next time 結婚นะ結婚結婚しています
結婚してくださいみたいな
นะ
もちろんです
นะโอเค next time ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปตัดชุดรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาคือเพลงแต่งงานแล้วด้วย เป็นสามีเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เพลงแต่งงานกี่ปีแล้วเนี่ย
แต่งงานมาเป็นปี เอ๊ะ เป็นปีที่3ค่ะ
โอ้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เหมือนดันนึก แต่งตอนจดทะเบียนตอนปีโควิด
โอเค แต่รู้จักกับสามีมานานยัง
มานานแล้วตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ
โอเค แล้วจริงๆแล้วย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยปีไหน
ปี 2018 มาด้วยวีซ่าทำงาน
โอเคโอเคโอเค แล้วก็แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆนะ นอกรอบนะ
ใช่
ว่าเออสรุปว่าแล้วเพลงจะแต่งงานหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงจัดพิธี
เออแล้วก็คิดอยู่ว่ามันจะไม่แน่หรืออาจจะ yes หรืออาจจะ no ถูกไหมขอคิดก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันก็ชินแล้วเนาะแบบใช้ชีวิตแต่งงานมาตั้ง3 ปีแล้ว
ไม่แต่จริงๆแล้วที่เมื่อกี้เราคุยกันเรามีmessage สำคัญคือการแต่งงานเนี่ยเราคิดว่ามันควรต้องเป็นเรื่องของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่
คือเราคิดว่าบางทีการแต่งงานหลาย ๆ อันเนี่ยนี่เราไม่ได้วิจารณ์ใครนะเราคิดว่าเจ้าสาวพยายามจะคิดถึงแขกมากกว่าคิดถึงตัวเอง
ก็จริง
ใช่ไหมใช่ไหมเราคิดว่ามัน
แค่คนรอบตัวคนที่จะมาร่วมงานเราแบบอยากให้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนู
ซึ่งโอเคเราเข้าใจได้มันไม่ใช่เป็นมันแคร์ที่มันไม่ดีหรอกใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาอาจจะอยากให้แขกประทับใจนู่นนี่นั่นแต่ยังไงเราคิดว่าไม่รู้นะ เพลงกับเราอาจจะคิดตรงกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่าคอนเซ็ปต์ของการแต่งงานเนี่ยเราคิดว่ามันควรจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องการ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องการด้วย มันยังพูดถึงอุ้ยอะไรปัจจัยหลายอย่างอะเรื่องเกี่ยวกับว่าใครอยากเธออยากชวนใครมาเธอไม่อยากชวนใครมา
ใช่ใช่
งบประมาณ
อันนี้สำคัญ
จริงๆจริงๆเธอบางทีเนี่ยคือไม่รู้แต่บางคนเนี่ยแบบเขาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะเราไม่รู้นะเออแต่ว่าอันนี้ก็เพลงก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันจะเอาไงดียังไม่ฟันธง
ยังไม่ฟันธงค่ะ แต่ที่แน่ๆ ของเพลงไม่มีสินสอด เพลงตั้งใจไว้เลย
อ๋อเป็นไงล่ะไม่รู้แต่ถ้าเกิดจะมีงานแต่งงานเธอต้องชวนฉันนะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
โอเค เอาล่ะ เรามาคุยกับวีหน่อย
ครับ
วันนี้ impression เป็นไงบ้างงานแต่งงาน
โอ้ดีครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ว่าเข้ามาร่วมงานแต่งงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในปาร์ตี้กันเนาะ เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ได้ลองได้
นี่จริงๆคือเราตั้งไลน์กรุ๊ปของพวกเรานะฮะ แล้วก็คุยกันเรื่องนี้มาตั้งชาติหนึ่งละว่าเราจะมานู่นนี่นั่น ภายใน2-3วันนี้เนี่ย ได้วีเนี่ยเป็นคนแนะนำเรื่องเครื่องแต่งกาย เพราะว่าฉันก็จนปัญญาว่าเออไม่รู้ว่างานแบบนี้มันควรต้องแต่งมากน้อยแค่ไหน เอาจริงถ้าเกิดอยู่ไม่บอกก็อาจจะเด๋อนะ เพราะตอนแรกคิดในใจเนี่ยคิดว่าจะไม่ใส่สูทเลยอะ
อ่า
เออ
คือญี่ปุ่นนะครับมันเป็นประเทศที่แบบว่าพิธีรีตองทำขนบธรรมเนียมอะไรเยอะแยะ
เนอะ เยอะ
ขนาดว่าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่มันยังไม่คุยกับวีนะคิดในใจนะกะว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตตัวเดียว
โอ้
เออแล้วไม่มีสูทแล้วก็แน่ๆไม่ผูกไทพอ you บอกปุ๊บเลยถามจำได้ว่าต้องผูกไทด้วยเหรอ
ใช่
เออเลยเนี่ยก็ได้วีบอกว่าเออไทก็ต้องผูกแล้วก็มันถูกรวมถึงต้องมีมันต้องมีสีด้วยอะว่ามันไม่ควรจะใส่สีบางสีอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
ครับ อย่างแบบว่าสีดำอะไรอย่างเงี้ยเนคไทดำอย่างเงี้ยไม่ได้เลย มันจะดูเหมือนแบบงานเอาแบบที่มันไม่มงคลนะเนาะ
โอเค ก็ขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลอันนี้อ่ะเออคำถามสุดท้ายทำงานกับสถานกงสุลมานานยัง
ทำมาจะเข้าปีที่ 5 แล้วครับ
แล้วก็ยัง happy อยากทำต่อไป
ก็ยังอยู่ได้เรื่อยๆ
ยังอยู่ได้เรื่อยๆ
ใช่
อะไรคือ goal ในอนาคตในแง่ที่ว่าไม่อยากกลับบ้าน คิดว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรทำที่ญี่ปุ่นต่อก็อยากอยู่ญี่ปุ่น
ก็คิดว่าถ้าสร้างครอบครัวที่ญี่ปุ่นก็อาจจะอยู่ญี่ปุ่นต่อครับ
แต่ว่าณถามณวันนี้เนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับ
ณวันนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะกลับครับ
เออนี่เธอ
อยากเห็นประเทศไทยที่มันดีกว่านี้แล้วค่อยกลับอะครับ
จะบอกว่านี่เธอวีเธอไม่ต้องแกล้งตอบช้าหรอกพูดไปเลย ยังไม่อยากจะกลับ
ยังไม่อยากกลับ
เพราะถ้าเกิดว่าเธอพูดว่าเธออยากกลับฉันจะบอกว่าเธออยากกลับ ไม่ใช่เพราะฉันกลับไม่ได้นะ แต่ฉันว่าตอนนี้มันยังไม่น่ากลับเหมือนที่วีพูด
ใช่ครับยังไม่อยากกลับ
มันอาจจะมาถึงจุดหนึ่งในอนาคตแต่ว่า no not now
ใช่
ขอบคุณวีมาก เดี๋ยวไงเราอาจจะกลับมาคุยกันอีกนะครับ เออเราฉกตัวเจ้าสาวมาได้ละ นี่จริงบอกว่าเออตารางแอมแน่นมากขอบคุณมากแอม congratulation
ขอบคุณมากมากนะคะ
แอมรู้สึกไงบ้างวันนี้
รู้สึกดีใจมากที่ special guest มาถึงงานกลางวันงานกลางคืน แล้วก็แขกทุกคนก็ตื่นเต้นมากที่อาจารย์มา
เป็นเจ้าสาววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึก
รู้สึกว่า เอ้ยมีผัวเป็นตัวเป็น
ตอบดีมากเลิศนะก็ไม่มีอะไรคืออยากจะฉกตัวเจ้าสาวมา say hello นิดนึงนะฮะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมางานแต่งงานแบบญี่ปุ่น แล้วก็ดีใจมากที่สำคัญดีใจกับแอมด้วย นะจ๊ะก็แอมมีก็สุขมากแล้วก็จริงๆอยากจะดึงตัวเจ้าบ่าวมานะ แต่ว่าอย่าเลยพูดไม่รู้เรื่อง นะแอมเอาที่วันนี้ขอให้สนุกเต็มที่โอเคนะแอมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ ตายละนี่ต้องมาปิดคลิปวันรุ่งขึ้นนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยไปปาร์ตี้กับน้องๆ แล้วเมาชิบหายเลยกลับบ้านแล้วก็บอกว่า นะแบบแต่งหน้าว่ายังไม่ได้ล้างหน้าเลยนอนไปแบบนั้นเลย ก็เอาเป็นว่านะฮะหวังว่าคลิปอันนี้เนี่ยที่พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูงานแต่งงานแบบญี่ปุ่นเนี่ยคงจะ มีสาระบ้างนะส่วนตัวมีสาระแน่ๆเพราะว่าไม่เคยไปงานแบบนี้เลย แล้วก็ได้อะไรกลับมาเยอะนะฮะได้ทั้งรู้เรื่องเกี่ยวกับระเบียบพิธีการวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายนะฮะก็อยากจะขอปิดคลิปตรงนี้ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่อยู่ในคลิปวันนี้เนี่ยเยอะมากเป็นน้องที่มาจากโอซาก้าทุกคนนะฮะบางคนยังเป็นโสดนะไปทักได้เลยนะ ไปจงไปจีบกันได้เลย ขอลาคลิปการแต่งงานของน้องแอมกับยูกิไว้ณที่นี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆ ที่ยังอยู่ในฮอกไกโดเอามาให้ชมกันนะครับ แล้วตามมาชมกันวันหลังนะครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นิดหนึ่งยิ้มนิดหนึ่งฮัลโหล นี่คือเจ้าสาว แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ได้ โอเค เอางี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคืนนี้ เอาล่ะจ๋าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรนะ เรามาพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวพร้อมกัน มีแผนอะไรกับฉันเนี่ย เธอเล่าหน่อยสิ
มีไปสวนสัตว์
สวนสัตว์
ไปดูเพนกวิน ก็มาฮอกไกโดต้องไปดูเพนกวิน
เธอฉันไปที่เกียวโตบ่อยมาก แต่ไม่มีเพนกวินแต่ทำไมถึงคิดว่าฉันอยากดูเพนกวิน
ภาษาอยากดูแต่ก็ต้องอยาก
อีผี เราสองคนเนี่ยจะเก็บภาพมาฝากนะฮะ อุ้ยตายแล้วว่ะฉันก็ลืม เมื่อกี้เดี๋ยวกันนะ เพนกวินไม่ก็เลยไม่สิคิดว่าเมื่อกี้พูดเนี่ยเสียงเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะไม่มีไมค์
เอาใหม่อ่ะถือใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้อาลีตัดตรงนี้เอาใหม่ถามคุณมัสมุโตะไหนแล้วอยู่แปลมาความประทับใจเขาคืออะไร เอ้ยเขาไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้เข้าไปแม่อาจารย์
เขาคิดไงเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานของแบบคนญี่ปุ่น วันนี้ผมมาอยู่ที่นครเมลเบิร์นนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยเรียกว่าฟิตซ์รอยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาจัดนิทรรศการกันนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ One One Two Watch โต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
โอเค
ผมอะตกใจเสื้ออย่างแรกเลย
ทำไมหรอ
ไม่อะไรแต่เสื้อสวยเสื้อสวย
มันกระชากไวนะ
ไปคาร์มอที่เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วก็เธอรู้สึกว่าเหมือนกับมีผู้มีอำนาจที่กำลังจับตามองเธออยู่
ใช่ครับมีสายเข้า
มาที่มือถือ
ไม่มาของผมด้วย มาจากพี่ชาย
ฉันยังจะไปต่อ
จะทำอยู่
ฉันปฏิเสธคำขอร้องของเธอ
ใช่ครับ
เด็ดไวโตโต้บอกนะบอกว่าเธอจะตอบเหมือนพีทพลนะพี่พลมันตอบถามคำถามเดียวกันพี่บอกว่าก็เขาบอกกันว่าซิดนีย์มันสลิ่มเยอะอะอะไรอย่างเงี้ยนักร้องที่
นักร้อง
อายุ 45จากจุดนี้ไปถึงจุดที่ในสุดแล้วเนี่ยอยู่ได้สถานะ แล้วได้เป็น permanent resident เนี่ยมีอะไรบ้างสั้น
ก่อนที่ผมจะยื่นนะครับ ผมไปเจอ กลุ่มหนึ่ง
แบมบูค่ะ
น้องแบมบูเป็นผู้ลี้ภัยคนล่าสุด
คนล่าสุด โทษจากศาลชั้นต้นจำคุกในคดี 112 นะคะ 9 ปี
แล้วเธอไปทำอะไรถึงโดน
เพราะว่าจนมาสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เปลี่ยนรัฐบาลแล้ว เปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บขัง
ขังเลยทันทีเลยรับเอาชัยเอาเลิกเอาชัย
ใช่ขังคนแรก
โอ้ยมันโกรธจริงๆ